สัประยุทธ์ทะลุฟ้า ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แรงเอในดินแดนมัชชิมเสี่ยวเหยียนต้องเข้าไปพันพัวบุญคุณความแค้นกับขุมกำลังใหญ่ถึงสองแห่งยังได้พบบุคคลที่ตามหาและทราบถึงความลับของตระกูลของซินเอ๋อและได้พบเพื่อนเก่า และหญิงสาวมากมายอีกด้วยสนุกน่าติดตามสำหรับเนื้อเรื่องและฉากต่อสู้ที่มันจนวางไม่ลงทั้งความลับที่ค่อยๆเปิดเผยออกมาให้ทราบจึงทำให้อยากที่จะอ่านต่อจนรอเล่มต่อไปไม่ไหวมีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป เซียวเหยียนพระเอกที่มีเรื่องกับหอวัชรวายุอุดรทำให้อีกฝ่ายยกคนมาปิดล้อมตระกูลฮานจนสามารถเอาชนะทำร้ายสามผู้อาวุโสของหอวัชรวายุอุดรได้จากการช่วยเหลือของร่างวิญญาณเซียนยุทธเทียนหัว แต่ก็ทำให้อีกฝ่ายทราบว่าเขาฝึกวิชาสัมพันธ์อัศนีบาทจนทำให้ประมุขหอวัชรวายุอุดรบุตรแห่งสายฟ้าเฟยเทียนปรมาจารย์ยุทธหกดาวออกมาตามล่าเสี่ยวเหยียนด้วยตัวเอง เซียวเหยียนที่หลบหนีจึงขว้างคัมภีร์สามพันอัศนีบาทที่ขโมยมาจากผู้อาวุโสทั้งสี่ สี่ม้วนเฟยเทียนจึงได้แต่ใช้ร่างแยกสามพันอัศนีบาทนิรมิตแบ่งจิตวิญญาณออกมาสะกดรอยตามเขาแทน ส่วนร่างจริงไปตามเก็บม้วนคัมภีร์เซียวเหยียนจึงใช้ไฟศักดิ์สิทธิ์เพลิงหฤทัยดาวตกจัดการร่างแยกของเฟยเทียนและช่วงชิงจิตวิญญาณบางส่วนทำให้สามารถฝึกสามพันอัศนีบาทนิรมิตได้ เซียวเหยียนที่ได้ทราบข่าวบึงโลหิตเทียนซานที่พลังจะประทุขึ้นในรอบสามปีทั้งยังสามารถช่วยให้เขาสามารถทะลวงพลังจากมหาราชันยุทธเก้าดาวขึ้นสู่ระดับปรมาจารย์ยุทธได้จึงเดินทางไปในระหว่างบุกเข้าบึงโลหิต เซียวเหยียนได้พบกับหน้าหลันเยียนหรานคู่มั่นเก่าจากสำนักม่านเมคามหาราชันยุทธห้าดาวที่เดินทางมาที่นี่กำลังโดนคนรุมทำร้ายเขาที่เข้าช่วยเหลือจึงได้ทราบข่าวของหยุนยุ่นอาจารย์หน้าหลันเยียนหราน ในตอนนี้ได้อยู่ที่สำนักบุปผาก่อนที่จะบุกเข้าไปยังบึงโลหิตด้วยกัน นอกจากนี้ยังได้พบยอดฝีมือรุ่นเยาว์จากอีกสี่หอระดับมหาราชันยุทธเก้าดาวที่ได้มายังบึงโลหิตแห่งนี้ เพื่อเลื่อนเป็นระดับปรมาจารย์ยุทธคือเฟิ่งชิงเอ๋อหอวัชรวายุบูรพาผู้นำหอวายุทั้งสี่ถังอิงหอหมื่นกระบี่หวังเฉินหอสัมปรายภพและมู่ชิงหลวนหอดาวตกที่เป็นศิษย์ของเซียนยุทธเฟิง เพื่อนรักเย่าหล่าวที่เซียวเหยียนกำลังตามหาและยังได้ทราบจากมู่ชิงหลวนว่าเซียนยุทธเฟิงจะไปร่วมงานประลองของสี่หอที่กำลังจะจัดขึ้นด้วย แต่การจะเข้าสู่บึงโลหิตจะต้องผ่านการทดสอบด้วยคลื่นเสียงจากเผ่าสัตว์อสูรหนูทองซึ่งเสี่ยวเหยียนที่ใช้ทักษะยุทธคลื่นเสียง สิงหนาฏสถานปฐพีบวกกับสรรพคุณของโอสถมังกรมหาการหยินหยางที่เคยทานทำให้ตนเองและคุ้มครองหน้าหลันเยียนหรานสามารถผ่านคลื่นเสียงไปได้ นอกจากนี้เขาที่อาศัยฐานะนักปรุงโอสถแลกเปลี่ยนที่จะปรุงยารักษาอาการบาดเจ็บให้ผู้นำชนเผ่าหนูทองจึงสามารถแลกยังตำแหน่งที่ดีที่สุดที่สามารถดูดซับพลังของบึงโลหิตในขณะที่คนอื่นๆต่างพากันกลับไปหมดแล้ว ยังไม่มีใครบรรลุขั้นปรมาจารย์ยุทธเซียวเหยียนใช้เวลากว่าสามเดือนสามารถทะลุเข้าสู่ปรมาจารย์ยุทธหนึ่งดาวและใช้ไฟศักดิ์สิทธิ์ค่อยดูดพิษจากลายอสูรพิษจนสามารถทะลวงไปถึงปรมาจารย์ยุทธหนึ่งดาวขั้นกลางได้ นอกจากนี้ในระหว่างที่ทะลวงขึ้นขั้นปรมาจารย์ยุทธจิตวิญญาณของเซียวเหยียนได้พบกับเย่าเหล่าอาจารย์พระเอกที่เป็นดวงวิญญาณที่โดนตำหนักเจตพูดคุมขังและจับทรมานอยู่ ก่อนที่จะโดนยอดฝีมือของตำหนักเจตพูดใช้พลังแห่งจิตวิญญาณขัดขวางทำให้จิตวิญญาณของเซียวเหยียนต้องถอยกลับมาเซียวเหยียนจึงสาบานกับตนเองว่าจะต้องช่วยเย่าเหล่าให้ได้ หลังจากที่ปรุงยารักษาประมุขของชนเผ่าหนูทองเซียวเหยียนได้สอบถามถึงเรื่องราวตระกูลกู่ของซินเอ๋อนางเอกทราบว่าอดีตตระกูลกู่ของเธอสืบทอดจากเจ้าจักรวาลยุทธที่ยิ่งใหญ่ ทำให้สายเลือดมีพรสวรรค์มากมายกว่าคนทั่วไป และมีบรรพบุรุษที่เป็นระดับเทพยุทธได้ใช้พลังสร้างดินแดนในกลางจักรวาลให้ลูกหลานอาศัยอยู่เรียกว่าพิภพกู่ เซียวเหยียนที่ต้องการพบเซียนยุทธเฟิงจึงปลอมตัวเดินทางไปร่วมงานประลองหอจตุรทิศและได้พบหลินเยี่ยนเพื่อนเก่าจากสถานศึกษาที่ใช้หอกเคยอยู่ลำดับสี่ กำลังโดนหวางเฉินจะสังหารในการประลองจึงต้องเปิดเผยตัวออกไปช่วยเหลือ สัประยุทธ์ทะลุฟ้าเล่มยี่สิบหกเซียวเหยียนที่มางานประลองหอจตุรทิศแบบลับๆกับต้องเปิดเผยตัวทำให้เขาต้องเข้าร่วมประลองและเพาะความแค้นกับหนึ่ง ในสามชนเผ่าอสูรที่ยิ่งใหญ่เซียวเหยียนที่ต้องการช่วยหลินเยี่ยนจึงต้องประลองกับหวางเฉินแห่งหอสัมปรายภพถึงจะสามารถเอาชนะหวางเฉินได้แต่ก็เป็นการเพาะความแค้นกับหอสัมปรายภพ ด้านหอวัชรวายุต้องการจัดการกับเขาเซียวเหยียนจึงแสดงเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกของเย่าเหลาให้เซียนยุทธเฟิงดูเซียนยุทธเฟิงจึงออกปกป้องเขาจากหอวัชรวายุ เซียนยุทธเหลยผู้นำของหอวัชรวายุจึงให้เขาประลองกับเฟิ่งชิงเอ๋อเป็นการตัดสินเซียวเหยียนจำเป็นต้องใช้บัวเพลิงสามสีบัวเพลิงพุทธาภิโรธที่สร้างจากไฟวิเศษสามชนิดจัดการอีกฝ่าย เฟิ่งชิงเอ๋อที่แท้จริงเป็นชนเผ่าหงสาอสูรฟ้าหนึ่งในสามเผ่าอสูรที่ยิ่งใหญ่จึงใช้ระฆังหงอสูรวิชาลับประจำเผ่าหงสารับมือแต่ระฆังหงอสูรยังคงแตกสลายไปด้วยความรุนแรงของบัวเพลิงพุทธาพิโรธ เซียวเหยียนจึงอาศัยจังหวะที่อีกฝ่ายได้รับความกระทบกระเทือนเอาชนะได้เป็นการยุติความแค้นกับหอวัชรวายุ แต่หยดเลือดหงสาอสูรฟ้าที่เซียวเหยียนมีกับก่อปฏิกิริยากับเลือดของเฟิ่งชิงเอ๋อสร้างความสงสัยให้กับอีกฝ่ายเพราะชนเผ่าหงสาอสูรฟ้าไม่ยินยอมให้เลือดเนื้อโดนบุคคลภายนอกครอบครอง เฟิ่งชิงเอ๋อจึงขอตรวจสอบร่างกายของเซียวเหยียนแต่กลับไม่พบถึงสิ่งใดจากร่างของเซียวเหยียนที่มีปฏิกิริยาตอบสนองต่อเลือดของเธอแต่ถึงเซียวเหยียนจะสามารถกลบเกลื่อนไปได้ แต่ก็ยังสร้างความสงสัยให้กับเฟิ่งชิงเอ๋อจนคิดส่งข่าวกลับตระกูลให้คนมาคอยตามล่าเซียวเหยียนต่อไปอีกหลังจบงานประลองเซียนยุทธเฟิงจึงรีบพาเซียวเหยียนจากไปทันทีเพราะพบว่า เขามีอาการผิดปกติจากการที่กลืนหยดเลือดหงสาอสูรฟ้าเข้าไปในร่างเพื่อหลบเลี่ยงการตรวจสอบแต่กลับขับออกมาได้เพียงสามหยดทำให้เสี่ยวเหยียนต้องพยายามดูดกลืนยังหยดเลือดที่หลงอยู่ในร่างอีกหยดอยู่นาน ก่อนที่จะขับยังพลังส่วนเกินไปยังปีกกระดูกหงสาอสูรฟ้าของเขาได้แต่ก็โดนเซียนยุทธเฟิงห้ามเขาใช้ปีกหงสาอสูรฟ้าให้ใครเห็นถ้าไม่จำเป็นเพราะจะโดนเผ่าหงสาอสูรฟ้าที่ทราบตามล่าได้หลังจากที่สอบถามเซียนยุทธเฟิงจึงทราบว่าเย่าเหล่าแท้จริงคือหนึ่งในสองประมุขหอดาวตกคู่กับเซียนยุทธเฟิงและเมื่อเซียนยุทธเฟิงทราบข่าวว่า เย่าเหล่าโดนฮันเฟิงศิษย์พี่ที่ทรยศอาจารย์กับตำหนักเจตพูดสังหารและร่างวิญญาณของเย่าเหล่าโดนตำหนักเจตพูดจับไปจึงคิดวางแผนช่วยเหลือและจัดการกับตำหนักเจตพูดจึงไปสืบข่าวและรวบรวมคนก่อน เซียวเหยียนที่ต้องการไปหอคอยโอสถเพื่อร่วมประลองจึงออกเดินทางไปกับหลินเยี่ยน หลินเยี่ยนจึงพาเขาเดินทางไปยังเมืองเทียนหวงที่มีสหายเก่าของพวกเขาดูแลอยู่เพื่ออาศัยทางเดินรูหนอนช่องเดินทางผ่านมิติ ย่นเวลาแต่หลิงฉิงเคยเป็นอันดับสามของสำนักศึกษาที่ปัจจุบันกลายเป็นผู้นำตระกูลกำลังมีปัญหาเพราะรูหนอนที่เขารับผิดชอบดูแลแทนหุบเขาเปลวอัคคีที่เป็นผู้สร้างรูหนอนได้รับสิทธิ์ดูแลปีเว้นปี เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะประมุขหุบเขาเปลวอัคคีประกาศว่าถ้าใครสามารถหาผู้ปรุงโอสถระดับสูงได้จะให้สิทธิ์ในการดูแลรูหนอนกับตระกูลนั้นจึงทำให้เสี่ยวเหยียนที่เป็นผู้ปรุงโอสถระดับเจ็ด ต้องออกแรงช่วยเหลือลิงฉิงจนได้รับสิทธิ์อีกครั้งแต่เซียวเหยียนกลับต้องออกเดินทางไปยังหุบเขาอัคคีช่วยถังเจิ้นประมุขหุบเขาเปลวอัคคีปรุงยาช่วยบุตรสาวที่โดนพิษจะไฟวิเศษประจำหุบเขาเพลิงวิชูเก้ามังกร อันดับสิบสองบนทำเนียบไฟวิเศษก่อนเซียวเหยียนที่สามารถผ่านการทดสอบร่วมกับนักปรุงโอสถจากหอคอยโอสถระดับเจ็ดได้เรียกร้องขอเคล็ดวิชาอัคคีฟ้าสามจำแลงจากถังเจิ้นเป็นของรางวัลเพราะเคล็ดวิชาที่เขามีอยู่ เป็นเพียงแค่ขั้นต้นก่อนที่จะช่วยปรุงโอสถระดับเจ็ดโพอัคนีจนสำเร็จแต่พอเสี่ยวเหยียนจะไปรับเคล็ดวิชาอัคคีฟ้าสามจำแลงกับโดนผู้อาวุโสสามหุบเขาอัคคีอูเฉินขัดขวางโดยไม่ไว้หน้าถังเจิ้นที่รับปาก ทำให้เซียวเหยียนต้องรับมืออูเฉินให้ได้สิบกระบวนท่าจึงจะยอมให้ได้รับเคล็ดวิชาไปแต่พอเซียวเหยียนรับได้เก้ากระบวนท่าอูเฉินที่เสียหน้าจึงคิดใช้ฝ่ามืออัคคีเทพไทอีจะสังหารเซียวเหยียน เซียวเหยียนจึงใช้บัวเพลิงพุทธาพิโรธเข้าต่อสู้จนสามารถเอาชนะอูเฉินได้และได้เรียนรู้เคล็ดวิชาอัคคีฟ้าสามจำแลงจนสมบูรณ์ก่อนที่จะออกจากหุบเขาอัคคีปลอกลุ่มอิทธิพลของแดนมัชชิมประกอบด้วยหนึ่งหอคอย หอคอยโอสถหนึ่งตำหนักตำหนักเจตพูดสองสำนักสำนักบุปผาสำนักเทียนหมิงสามหุบเขาหุบเขาเปลวอัคคีหุบเขาทันน้ำแข็งหุบเขาสับเสียงสี่หอจตุรทิศหอวัชรวายุหอหมื่นกระบี่หอสัมปรายภพหอดาวตก แต่ตระกูลกู่กลับอยู่เหนือกว่าอีกระดับเพราะเป็นหนึ่งในแปดตระกูลบรรพกาลที่สืบเชื้อสายมาจากเจ้าจักรวาลยุทธ